กลับมาในอีกครั้งกับเออแฉแนวทีทีทีวีนะครับเล่นเซิร์ฟเลยนะเพราะมันจะเป็นแเฮ้ยอันนี้สกายวารใช่ปะไปทางไหนดีไปทางนี้แล้วกันจะไปทางนี้แล้วกันนะเฮ้ยฟู๊ดมีอะไรดีเหรออืมฉันไม่เห็นเลยเริ่มพร้อมกันมัเออได้จ้ะได้จ้ะมาไปแล้วกันผมจะเอามุมนี้ขวาลายซ้ายดีเราจะไปทางขวาแล้วกันนะครับแล้วผมไปซ้ายดีดีกว่า ผมไม่ต้องการครับผมเอาเกาะเห็ดแล้วผมเล่นแล้วผมไม่ต้องการนะ้วแอย่าพูดเล่นเลยไปพร้อมกันเอาไปเลยที่เรียกได้ผมลงไปแล้วอ่ะผมก็ลงไปแล้วผมลงตรงกลางผมลงหนองน้ำอ้าวแล้วกูลงตรงไหนดีผมลงกิจลงไหนก็เลี้ยงของมึงเลยเอ้ยเรียงง่ายดีว่ะเอ๊แค่ทำไมพวกมึงไม่รอไทยทันเลยแล้่ะตาวแล้วไม่ไทยทันเลยไทยทันเซียชาเฮ้ยฆ่ามันด้วยเดี๋ยวก่อนนะเ้ยเดี๋ยวก่อนมัน ถ้าเกิดฉลาด่าคิดฉลาดใส้ฉลาดไท่ไข่อะไรนะไข่ดทุกคนดูตัวเกาะของผมนะครับมันจะระเบิดในไม่ช้ากูจะระเบิดโชว์นะผมอาจจะมาดูโลกจิตนิดหน่อยนะครับที่เจ้นควายจริงๆก็ไปเกิดใหม่เอไอหนูเอ้ยเปล่าจะเปลี่ยนเกาะไงเกาะมันไม่ของไม่ดีของไม่ดีเสียดเขอมาเทียบเลยเนี่ย เอาเลยเหรออย่ารีบีทำก่อให้มันดห่<ว>ใครไม่รู้เฮ้ยอย่าเนนสียงดังดิเออเสียงดังเกินแค่ธรรมดาคนโนูโอซื่อปป้ไปซ้อไปซอไป้อ ไม่ตัวไทยของวมาดูยชาติเฮแล้วใครเปตรงกลางเลยกูเนี่ยแหละไ่ยตอนแรกผมดูังไรบอยเยเ้ยกปาตายด้ว่ตาคกปนะครับใช้นอกเขาหมดนะาไม่อยู่รถบังคับเขาก่อนนะครับถ้ามมีปัญหาขนาดนี้ไม่ต้องก็ได้ กายเร็วเกินไปแล้วกายโคตรเร็วอะตายแล้วทำไรวะเนี่ยใครตบกูตบกูเหรอเห็นแล้วตัวตบไม่ได้ตบตเห็นแล้วตายเป็นสกายเออน้าคนนั้นน่าตีสุดเลยครับใส่ชุดเครื่องแบบของทีมตำรวจนะครับไปซ้ายหีเฮียได้หรือเปลยาคงแก่ฆ่าพี่พีพีให้ฆ่ากูเลย ไอ้บึ้มว่าเช็ดหายหมดเลยอะเฮ้ยลูกเฮ้ยไม่ตายตกมาไม่ตายโอ้ยผมตกมาไม่ตายนะครับดูแล้วจู่ๆผมไม่ตายมากตตตาายมอนกกเลยไม่ตายตกมาได้ไม่ตายซีโร่อย่ังเขาใครเป็นคนเลยที่ยังไม่ทันทำอะไรเลยจังไหนก็บบแด้านล่างนี่โอ้โหของตกเต็มเลยนะครับเนี่ยผมก็โดดเลย ใครลงมาตรงกลางได้นี่แบบบอกเลยโคตรเก่งะกันจังไหนเกิรบบ้ดานดาเดเดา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 เาเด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 าัดเดาเดาเาเดาเาเดรัดเดอเดาเาเาเดาเาเลอเดาเะเดาดาเดาเเดาเเดาเดเเ โอ้โหตกองตายกันอย่างน่าสมเพชเบื่อไม่เริ่นมาเบื่อหน้าเบื่อไม่เริ่นมาเบื่อหน้าเบื่อนไหจคร่ะบอลรู้สึกว่าผมต้องตัดคลิปเื่องเท่านี้แหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วแล้วผมก็กลายเป็นผู้ชนะของ PVP นี้แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอแน่จริงลงมาด้านล่างดีแล้วมาเจอกูอะยังไม่กลับครับอ่าเผือตีหมา ตัดคลิปแล้วนะครับ <lessly>